ด้วยการเปลี่ยนแปลงระบบการลอยตัวค่าเงินแบบอิสระ หรือเป็นการลอยตัวแบบสกปรก การลดลงของเงินดอลลาร์เป็นเครื่องกันกระแทกอย่างดี และช่วยให้อัตราดอกเบี้ยต่ำลงทำให้เกิดความรุ่งเรืองในตลาดการเงิน เศรษฐกิจจะถูกปกป้องจากการเข้าสู่สภาวะถดถอย เรากำลังเข้าสู่เฟสใหม่ ซึ่งผมขออธิบายแบบเหน็บเล็กๆว่ายุคทองของทุนนิยม เห็นได้ว่าหนังสือเล่มนี้พยายามที่จะค้นพบหลายสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกัน มันได้นำเสนอแนวคิดที่ไม่ใช่ทฤษฎีทั่วไป นั่นคือทฤษฎี reflectivity แต่ก็ยังมีทฤษฎีที่เฉพาะตัวอีกอันหนึ่ง นั่นคือวงจรกำกับดูแลสินเชื่อ หรือ Credit Cum Regulator Cycle ซึ่งเป็นความคิดต่อยอดที่ยังไม่สมบูรณ์นัก และตอนนี้ยากที่จะเรียกว่าเป็นทฤษฎี ผมยังคงประยุกต์ใช้มันไม่เฉพาะกับการอธิบายประวัติศาสตร์ร่วมสมัยเท่านั้น แต่ทำนายผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นด้วย ในช่วงที่ผมอธิบายเรื่องนี้ ผมจะสาธิตถึงความแตกต่างพื้นฐานของการอธิบายและการทำนายปรากฏการณ์สะท้อนกลับ และผมก็จะพยายามที่จะสรุปผลการสาธิตอันนี้จากการวิเคราะห์ของผม สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคือ มันเป็นเรื่องของสินเชื่อไม่ใช่เรื่องของเงิน หรือเรียกอีกอย่างได้ว่าทฤษฎีทางการเงินคือรากฐานแนวคิดทางสังคมที่ผิดพลาด และอย่างที่สอง คอนเซปต์ทฤษฎีสมดุลยภาพไม่ได้เกี่ยวข้องกับโลกของความจริงเลย หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่าเศรษฐศาสตร์ทั่วๆไปนั้นเปล่าประโยชน์ อย่างที่3คือตลาดการเงินไม่มีเสถียรภาพ การนำไปสู่ข้อสรุปทั้ง3ข้อนี้ มันจะดีกว่าถ้าจะเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามมากกว่าการไปสรุป อะไรคือมาตรการนโยบายที่จำเป็นที่เราต้องการสร้างเสถียรภาพในระบบเศรษฐกิจของเรา หนังสือเล่มนี้จะอ่านง่ายขึ้นกว่านี้ ถ้ามันพยายามเข้าใจทีละอย่าง น่าเสียดายที่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าหลายๆอย่างนั้นมันเชื่อมต่อกัน ถ้าหากทฤษฎี reflectivity เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง ผมอาจจะได้เรียนรู้อย่างมากในการสำรวจวัฏจักรของสินเชื่อและนโยบาย ในทำนองเดียวกัน ถ้าความจริงที่ว่าตลาดการเงินนั้นไม่มีเสถียรภาพ เป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางแล้วก็ ผมก็คงไม่ต้องใช้เวลาอย่างมากในการสาธิตคอนเซปต์ดุลยภาพที่ใช้ในทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ ซึ่งมันไม่เป็นความจริง อย่างที่เป็นก็คือ ผมต้องพยายามทำหลายๆอย่างพร้อมๆกัน เรื่องมันยังแย่ลงไปได้อีก ก็คือหนังสือเล่มนี้ยังบอกไม่ได้ว่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว เมื่อผมเริ่มต้นเขียนมัน ผมคิดว่าผมมีทฤษฎี reflectivity มานำเสนอ แล้วความยากของผมก็คือการ present ให้ทุกคนได้เห็น ผมได้พยายามประยุกต์ใช้ทฤษฎีนี้กับสถานการณ์ต่างๆ ผมค้นพบว่ารูปร่างของทฤษฎีที่ผมคิดนั้นยังไม่ดีพอ แต่นั่นก็ยังไม่สามารถเรียกว่าเป็นทฤษฎีซึ่งช่วยในการอธิบายและพยากรณ์เหตุการณ์ต่างๆได้ รูปแบบในการรุ่งเรืองและล่มสลาย ผมจะแยกการประยุกต์การพัฒนารูปแบบการรุ่งเรืองและล่มสลายออกจากกัน ในตอนแรกพยายามจะรวมเอาทุกอย่างมาพิจารณาด้วยกัน แต่ในที่สุดยิ่งพัฒนาไปมันยิ่งทำลายตัวเอง เนื่องจากมันเกิดความผิดเพี้ยนที่มากเกินไป เพราะมีแม่พิมพ์ที่ไม่ถูกต้อง ผมรู้สึกเหมือนเป็นนักดาราศาสตร์ยุคแรกที่พยายามอธิบายเส้นทางวงรีของดาวเคราะห์ในรูปแบบของวงกลมและครึ่งวงกลม ความเห็นของผู้อ่าน ลักษณะเส้นทางวงรีของดาวเคราะห์ รูปร่างคล้ายทรงกลม แต่มีลักษณะแบนตรงกลาง และปลายเรียว ซึ่งจอร์จโซลอสน่าจะหมายความว่ามันเหมือนกับวงกลมหรือวงรี แต่มันไม่ใช่อธิบายยากประมาณนี้ครับ ความแตกต่างอย่างเดียวของเหตุการณ์การสะท้อนกลับ คือมันผิดปกติตั้งแต่เริ่มแล้ว ผมยังเพ้อฝันอีกว่าอยากจะ present ทฤษฎี Reflectivity ว่าสามารถอธิบายการล่มสลายครั้งใหญ่ในปี 1980 ให้เท่ราวกับหนังสือทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ของเคนส์ ชื่อหนังสือคือเกี่ยวกับการจ้างงานดอกเบี้ยและเงินตรา หรือ The General Theory of Employment, Interest and Money ที่เคนส์ได้อธิบายปรากฏการณ์ Great Depression ที่เกิดในปี 1930 และอย่างที่เห็นเราไม่ได้เจอเหตุการณ์ล่มสลายครั้งยิ่งใหญ่ และทฤษฎีของผมก็ไม่ใช่ทฤษฎีทั่วๆไป ความคิดเห็นของผู้อ่าน ในปี 1930 หลังสงครามโลกครั้งที่ 1 เกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลก ตอนนั้นเคนส์ได้ออกหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา และโจมตีสำนักเศรษฐศาสตร์แบบคลาสสิกอย่างหนัก ซึ่งสำนักเศรษฐศาสตร์แบบคลาสสิกมีความเชื่อว่าราคาสินค้า การว่างงาน และความต้องการของผู้บริโภคนั้น จะต่อสู้กันจนเข้าสู่สภาวะสมดุลเอง และการว่างงานนั้นก็เป็นการว่างงานแบบสมัครใจ อธิบายให้เห็นภาพได้แบบนี้ครับ สมมุติขายส้ม1ผลราคา 50 บาท เป็นราคาที่แพงเกินไป ผู้บริโภคก็จะไม่ซื้อ เมื่อไม่ซื้อเราก็ต้องลดราคาลงมาเรื่อยๆ จนถึงราคาสมดุล สมมุติว่าสมดุลอยู่ที่ 35 บาท ผู้บริโภคพอใจกับราคานี้จึงซื้อ หลังจากนั้นเจ้าของสวนก็จะไปจ้างคนทำสวน ซึ่งจะให้ค่าแรงที่ทำให้ราคาส้ม 35 บาทได้กำไรจริงไหมครับ สมมุติว่าค่าแรง 300 บาททำให้ราคาส้ม 35 บาทได้กำไร เจ้าของสวนก็พอใจที่จะจ่ายค่าแรงวันละ 300 บาท แต่ลูกจ้างอยากได้ 600 บาท จึงสมัครใจไม่ทำงาน จึงเป็นที่มาของคำว่าการว่างงานแบบสมัครใจ ทฤษฎีเคนส์ได้โจมตีว่าสำนักเศรษฐศาสตร์แบบคลาสสิก ซึ่งไม่ได้มองในแง่ที่ว่าการลดลงของค่าแรงนั้น มันไม่พอที่จะทำให้แรงงานใช้ชีวิตอยู่รอดได้ในสังคม การเสื่อมถอยของเศรษฐกิจทั่วโลกทำให้ผู้บริโภคไม่มีเงินพอที่จะซื้อสินค้า ผู้ผลิตจึงต้องหาทางลดต้นทุนจึงทำการลดค่าแรง และค่าแรงที่ลดลงมานั้นทำให้แรงงานไม่สามารถอยู่ได้ในชีวิตประจำวัน จึงตัดสินใจลาออก ไม่ใช่ลาออกแบบสมัครใจแต่ถูกบังคับให้ลาออก และการแก้ปัญหานี้คือ การที่รัฐบาลจะต้องยอมทำนโยบายขาดดุลงบประมาณ แจกเงินโดยตรงเข้าไปในระบบ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ และบอกว่าทฤษฎีเคนส์นั้นเป็นทฤษฎีแบบทั่วๆไป ซึ่งทฤษฎีของสำนักคลาสสิกเป็นทฤษฎีแบบเฉพาะเจาะจง ที่อธิบายได้เฉพาะราคาสินค้าและทุกอย่างอยู่ที่จุดสมดุลแล้วเท่านั้น แต่ทฤษฎีเคนส์นั้นอธิบายได้ในเหตุการณ์ทั่วๆไป หลังจากนั้นเคนส์ก็มีชื่อเสียงอย่างมาก จนเกิดการยอมรับว่าเป็นผู้ปฏิวัติเศรษฐศาสตร์ของโลก และเสนอให้ทฤษฎีเคนส์นั้นเป็นแบบเรียนของอุดมศึกษาทั่วโลกจบครับ อะไรที่จะทำให้ผมเข้าใกล้และช่วยส่องสว่างสถานการณ์ที่ล่อแหลมของระบบการเงินของเราได้ มันไม่สามารถอธิบายและพยากรณ์ช่วงเวลาของเหตุการณ์ ในลักษณะเดียวกับความรักที่ยาวนานกับวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ เหตุผลง่ายๆก็คือ กระบวนการสะท้อนกลับนั้นไม่สามารถอธิบายและพยากรณ์เหตุการณ์ในลักษณะเดียวกับความรักที่ยาวนานได้จำเป็นต้องมีแนวทางที่แตกต่างออกไป และหนังสือเล่มนี้กำลังพยายามพัฒนาหนึ่งวิธี ซึ่งต้องคำนึงด้วยว่าแนวทางนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการค้นหาอยู่ยังไม่สำเร็จ ทั้งหมดนี้ทำให้หนังสือยากและหนาขึ้น แม้ว่าผมจะสัญญากับผู้อ่านได้ว่า เนื้อหาในส่วนที่เหลือของหนังสือเล่มนี้ไม่มีตรงไหนเข้มข้นเท่ากับบทนำนี้ ผมสำรวจหัวข้อที่ซับซ้อน ผมแบกรับความซับซ้อนนี้ไว้ ผมสามารถโต้แย้งได้ว่าความซับซ้อนทางความคิดของผมสะท้อนความซับซ้อนของตลาดการเงินได้ค่อนข้างดี ดังที่เคยแสดงผลลัพธ์ทางการเงินในการทดลองแบบเรียลไทม์ดังนั้นอย่างน้อยก็มีหลักฐานในคดีเบื้องต้นให้ผมได้สอบสวน ซึ่งผมจะไม่สละสิทธิ์ตรงนี้ มันอาจจะช่วยได้ถ้าผมวาดโครงสร้างคร่าวๆของหนังสือเล่มนี้ part แรกนำเสนอเรื่องของทฤษฎี ในบทแรกจะจัดการเกี่ยวกับ concept ของการสะท้อนกลับในสภาวะปกติทั่วไป และจะสำรวจความยากในการเข้าใจปรากฏการณ์การสะท้อนกลับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันจะต้องโต้แย้งกันให้สมส่วนระหว่างการอธิบายและการพยากรณ์ ซึ่งนั่นเป็นลักษณะของวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ ซึ่งยังไม่บรรลุผลที่แน่นอน 3 บทต่อไปจะเป็นการประยุกต์ใช้ทฤษฎีกับตลาดการเงิน บทที่ 2 เป็นตลาดหุ้น และบทที่ 3 เป็นตลาดค่าเงิน ที่ 4 จะเป็นเรื่องของสินเชื่อ และวงจรนโยบายสินเชื่อ part ที่ 2 จะเป็นการค้นหาเพื่อที่จะอธิบายเศรษฐกิจร่วมสมัย และประวัติศาสตร์การเงินโดยการใช้สมมติฐานที่เขียนในบทที่ 4 ประวัติศาสตร์คือ ความสำคัญ การคัดเลือก และการมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาที่เกี่ยวข้องกับแนวคิดของสินเชื่อ และวงจรกำกับดูแล หัวข้อหลักของผมคือธนาคาร การกู้ยืมระหว่างประเทศ และการควบรวมกิจการ part 3 จะประกอบไปด้วย การทดลองแบบเรียลไทม์ซึ่งจะมีทั้งการทดสอบและการทำนายในเวลาเดียวกัน การทดสอบยังไม่เข้าเกณฑ์เป็นวิทยาศาสตร์ตามมาตรฐานของวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ แต่มันได้ให้ตัวอย่างการทดสอบและพัฒนาทฤษฎี Reflectivity ว่าทำได้อย่างไร part ที่ 4 ประเมินผลจากการทดลองแบบเรียลไทม์บทที่ 15 จะเป็นการสำรวจขอบเขต ว่าทำไมผมถึงเรียกว่าเป็นการเล่นแร่แปรธาตุ การทดลองแบบเรียลไทม์ถือได้ว่าเป็นการฝึกเล่นแร่แปรธาตุทางการเงิน บทที่ 16 จะพิจารณาข้อจำกัดของสังคมศาสตร์ part ที่ 5 พยายามที่จะให้ใบสั่งยากับนโยบายทางเศรษฐกิจ บทที่ 17 จะพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างตลาดที่ปล่อยแบบอิสระ และตลาดที่ถูกควบคุม บทที่ 18 จะกล่าวถึงเรื่องธนาคารกลางระหว่างประเทศ เนื่องจากความพยายามที่จะควบคุมกลไกของตลาดนั้นมีข้อบกพร่องอย่างแท้จริง จึงอาจกล่าวได้ว่าความพยายามในการปฏิรูประบบทั้งหมดถึงวาระที่จะล้มเหลวแล้ว ซึ่งผมได้ปฏิเสธข้อกล่าวหานั้นในบทที่ 19 ในบทส่งท้ายผมจะสำรวจความหมายของ concept ของทฤษฎี Reflectivity โดยการออกมาจากตลาดการเงิน และการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของจินตนาการผม ผมพยายามจะให้คำตอบของผมเองกับคำถามที่เลื่อนลอยในวัยชรา เมื่อความคิดของผมก่อร่างสร้างเป็นงานเขียนขึ้น มันอาจจะช่วยให้ผู้อ่านได้รับรู้ว่าบทต่างๆมากมายถูกเขียนขึ้นมาตอนไหน ส่วนแรกของหนังสือเสร็จสิ้นก่อนที่ผมจะเริ่มต้นการทดลองแบบเรียลไทม์ในเดือนสิงหาคมปี 1985 ยิ่งไปกว่านั้นบทที่ 5 ถึงบทที่ 9 ซึ่งพูดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่เพิ่งผ่านมา ก็กำลังทำช่วงเวลานั้น บทที่ 4 ซึ่งเรียบเรียงคอนเซปต์เกี่ยวกับสินเชื่อและนโยบายกำกับดูแลสินเชื่อ บทที่ 4 เป็นการรวมเอาการค้นพบที่ผมทำในระหว่างที่เขียนหนังสือ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมมันยังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาซึ่งยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ผมควรต้องแนะนำว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ได้นำเสนอวิธีการฝึกฝนตัวเอง เพื่อให้ได้รับความร่ำรวยในตลาดหุ้น สิ่งที่ผมรู้ส่วนใหญ่จะอยู่ในหนังสือเล่มนี้ อย่างน้อยที่สุดก็คือรูปร่างของทฤษฎี ผมไม่ได้ปกปิดอะไรไว้ทั้งสิ้น แต่สายใยของการให้เหตุผลดำเนินไปในทิศทางตรงกันข้าม ผมไม่ได้พยายามอธิบายว่าจะเอาวิธีปฏิบัติของผมไปทำเงินได้อย่างไร ผมกำลังใช้ประสบการณ์ในตลาดการเงินเพื่อพัฒนาแนวทางการศึกษากระบวนการทางประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะช่วงเวลาทางประวัติศาสตร์ในปัจจุบัน ถ้าผมไม่เชื่อว่ากิจกรรมการลงทุนของผมสามารถบรรลุวัตถุประสงค์นั้นได้ ผมก็ไม่ต้องการเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา ตราบเท่าที่ผมยังทำกองทุนอยู่ มันจะดีกว่าถ้าผมจะเก็บพวกมันเป็นความลับเอาไว้ แต่มันจะมีคุณค่ามากกว่าความสำเร็จทางธุรกิจใดๆก็ตาม ถ้าผมสามารถมีส่วนช่วยในการเข้าใจโลกนี้ที่พวกเราอาศัยอยู่ หรืออาจจะดีกว่าถ้าผมช่วยรักษาเศรษฐกิจและการเมืองที่ทำให้ผมเจริญรุ่งเรืองในฐานะผู้เล่นในตลาดการเงิน เอาล่ะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาจบในส่วนของอารัมภบทเรียบร้อยแล้ว หนังสือเล่มนี้จอร์จโซลอสบอกเองเลยว่า ไม่ได้บอกวิธีรวยในตลาดหุ้นนะครับ แต่เหมือนจะเป็นการแสดงความคิดเห็นความเป็นไปของโลกของสังคมของเรา โดยที่ระหว่างที่เขากำลังทำกองทุนอยู่นั้น เขาก็เห็นความเป็นไปของโลกผ่านตลาดการเงิน จึงทำให้เขามักอ้างเรื่องตลาดการเงินมาเปรียบเทียบเพื่ออธิบายความเป็นไปของสังคมและโลกของเรา และดูเหมือนว่าผมเคยเข้าใจผิดว่าทฤษฎี Reflectivity นั้นจอร์จโซลอสเอามาใช้ในตลาดการเงิน ถึงตรงนี้คงต้องตอบแล้วว่าไม่ใช่นะครับ นี่แหละครับ เป็นเหตุผลที่ทำไมผมต้องอ่านทั้งหมดของหนังสือเล่มนี้ มีเพื่อนๆบางคนบอกว่าให้ผมข้ามมันไปซะเถอะ Introduction น่ะ อยากจะได้เนื้อเนื้อ ผมอ่านหนังสือมาหลายเล่มส่วนสำคัญที่สุดก็มักจะอยู่ตรงบทนำนี่แหละครับ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคือบทที่เกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อ จอร์จโซลอสบอกว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ นั่นหมายความว่าการอ่านหนังสือเล่มนี้เราควรจะอ่านในลักษณะ มีคนกำลังทำการทดลองอะไรสักอย่างให้เราดู แล้วเขาบอกผลลัพธ์ออกมา แล้วเรานั่นแหละครับ ควรจะเอาไปวิเคราะห์ต่อยอดกันเอาเอง ซึ่งผมเชื่อว่าผลลัพธ์ที่ออกมานั้นเป็นเหตุการณ์จริงๆที่เกิดขึ้น ไม่น่าที่จอร์จโซลอสจะปั้นน้ำเป็นตัวโกหกขึ้นมา แล้วจอร์จโซลอสเขาเป็นคนฉลาด เขาก็จะแสดงความคิดเห็นของเขาออกมา ซึ่งเราก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อก็ได้ครับ แต่เราควรที่จะรับฟังเขาไว้ ผมเชื่อว่าหากเรามีความรู้ในเรื่องเศรษฐกิจดีขึ้น ก็จะทำให้การเทรดของเราดีขึ้นเองครับ